สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตมาดามโรสนะคะ วันนี้เพื่อนๆสงสัยว่าวันหยุดมาดามไปทำอะไรบ้างนะคะ นอกจากงานประจำแล้ว วันหยุดมาดามเป็นแม่ค้าขายผ้าค่ะ ขายผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าไหมไทย ผ้าไหมลาว มีหมดเลยนะคะ ใส่ผ้าไหมยังไงให้ปังไม่ให้ป้า สอบถามได้นะ มาดามแนะนำได้ค่ะ และอีกอาชีพหนึ่งของมาดามคือมาดามเป็นแม่ค้าขายครีมนะคะ ครีมของมาดามมี 2 ตัว มีกันแดดออกซิเจนตัวนี้นะคะ SPF 50 PA 3 บวกนะคะ ได้ทั้ง UVA และ UVB นะคะทำให้หน้าขาวกระจ่างใส ไม่ทำให้ผิวอุดตัน ไม่ทำให้เกิดสิวนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะเป็นอัลฟาอาบูตินรักษาฝ้า หน้าใสแล้วก็หน้าเด็ก ใช้แล้วปังแน่นอนค่ะ เพื่อนๆสนใจติดต่อมาดามโรสได้เลยนะคะ มาดามยินดีให้คำแนะนำว่างๆมาคุยกับมาดามได้เลยนะคะ ที่ร้านมาดามโรสผ้าไหมไทยลาวมาดามพันล้านค่ะ